เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นสไตล์บ้านสวนครับ บรรยากาศดีเขียวชอุ่มชุ่มชื่นมากๆเลยนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารครับดินดีน้ำดี มีบึงบัวด้วย พื้นที่สี่ไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสามตารางวานะครับ อากาศสุดชิลเลยทีเดียว มีพื้นที่สี่ไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสามตารางวา และก็มีที่ดินทางออกนะครับ เป็นทางเข้าออกอีกหนึ่งงานกับอีกสิบแปดตารางวานะครับ ทั้งหมดนี่ขายเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง รวมโอนด้วยนะครับ ทั้งบ้านทั้งที่ดินหลายไร่ตามนี้ครับ หนึ่งล้านหกแสนบาท เหมาะทำสวนครับ บริเวณรอบๆเป็นทุ่งนาเงียบสงบ ทำบ้านสวนบ้านพักผ่อนหย่อนใจสบาย และก็มีส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างด้วยนะครับ มีคลองส่งน้ำครับ สามารถดึงน้ำจากแม่น้ำเข้าที่ดินได้ ทำสวนได้สบายๆ ไฟฟ้าน้ำเข้าถึงเรียบร้อยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ บรรยากาศดีมาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แปลงนี้อยู่ตำบลพันลาน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของได้เลย ไลน์เจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ แอดไลน์ติดต่อกับเจ้าของได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า มีบึงบัวนะครับ เก็บบัวไปขายได้สบายเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ